นี้บานได้พร้อมกัน ไม้ สาเหตุที่บานได้พร้อมกัน คือการเสียบไม้ผมจะเสียบไม่พร้อมกัน คืออย่างนี้เนาะตัวอย่าง ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็ ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับผม ก็ขอสวัสดีน้องๆ เอฟ ซี แล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆ ด้วยก็แล้วกันนะครับผมเนาะ ในช่องยังไม่ได้ตอบเลย ทุกท่านเนาะทุกท่านเลย <laughs> ที่คอมเมนต์มาก็ขอบคุณที่สุดนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้ว่างครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคืนนี้เนาะก็ขอโทษด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณสำหรับสำหรับท่านที่สั่งจองไม้ไว้นะครับผม ผมเองก็ยังไม่ได้เข้าไปดูด้วยเนาะแต่ว่าสั่งมาในไลน์เนาะสั่งจองก็ขอบคุณมากๆที่สุดนะครับผมเนาะ จะหมดแล้วเนาะตัวนั้น <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันชุดใหม่ครับผมเนาะอันนี้พามาดูชมชม การต่อแบบแฟนซีเนาะมาดูอันนี้คือไม้ที่ต่อแฟนซีไว้เนาะ เดี๋ยวค่อยมาพูดคุยเดี๋ยวมาดูดอกไม้ก่อนแป๊บนึง ตัวนี้คือเหลืองมังกรเหลืองมังกรตัวนี้เหลืองสีอาจจะดูจืดๆแล้วเนาะไม่ค่อยเข้มอันนี้เกิดจากมันเขาเองก็เกิดจากจาก ตอพันธุ์ด้วยอันนี้คือคือตอยักษ์ อันนี้คืออันต้นนี้คือยักษ์ญี่ปุ่นเอามาเสียบเนาะอันนี้ยักษ์ญี่ปุ่น ยักษ์ญี่ปุ่นตอเล็กจะมีอยู่สามกิ่งอันนี้เขาจะเกิดจากตอพันธุ์ด้วย ทำให้สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าตอพันธุ์ที่ ที่มีกิ่งไอ้ตอพันธุ์ที่มีดอกที่สีเข้มหน่อยดอกก็จะสวยเข้มตามไปด้วย อันนี้คือ ไม่รู้เนาะได้แค่นี้ก็แค่นี้แหละ <laughs> มาดูตัวนี้ ตัวนี้คือมี มีคุณเจ้าได้ได้สั่งจองไว้เนาะอันนี้คือคาเมล่าครับผมอันนี้คือดอกของคาเมล่าเนาะ คาเมล่าจะสวยครับผมสีหวานหวานอ่อนๆเนาะเห็นไหมสีที่สวยเลยอันนี้คือคาเมล่า อันนี้คือ อันนี้บานตัวนี้เนาะอันนี้ ถ้าดอกดูเราดูแบบสดๆเนาะจะสวยอันนี้อันนี้ผ่านกล้องเนาะอันนี้พุทธลักษณ์ อันนี้จะเห็นมีสี ขาวแล้วก็มีสีเขียวอ่อนๆด้วยอันนี้คือพุทธลักษณ์อันนี้ยังบานไม่หมดครับผมยังบานไม่เต็มที่เนาะ อันนี้พุทธลักษณ์ก็จะสวย ก็จะดูคล้ายๆกับ อ่าอะไรล่ะ ขาวสีวนนท์เนาะแต่ไม่เหมือนกันจะสวยคนละแบบ อันนี้จะเป็น อันนี้คือเรนโบว์ อันนี้เรนโบว์ ที่กิ่งนี่สวยแต่อยู่ข้างกันอันนี้ก็ปทุมมาครับเนาะปทุมมาเป็นไม้ที่มีความสวยอยู่แล้วเนาะปทุมมา เป็นไม้ที่สวย แล้วก็จะมี เดี๋ยวถ่ายเขาหน่อยเนาะ เอามาตั้งไว้แล้วไม่ถ่ายเราเลยเดี๋ยวจะว่างั้นเนาะ อันนี้คืออักษิณม่วงอักษิณม่วงตัวนี้ ดอกไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่เนาะแต่ก็สวยก็ยังสวยอยู่เนาะ อันนี้ก็ต้นขนาดนี้เนาะขนาดโตอยู่ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะอย่าเพิ่งจำหน่ายช่วงนี้ฝนตกอยู่เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเน่าเนาะ <laughs> ให้หมดฝนก่อนเดี๋ยวค่อยจำหน่ายกันก็ขอบคุณที่สุดนะครับผมที่ทายเข้ามาขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ทุกเช้าทุกเย็นครับผม ขอบคุณคุณลุงด้วยคุณป้าด้วยคุณพี่ด้วยพี่สาด้วยนะครับผมเนาะไม้ หากการส่งไม้ล่าช้าก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมวันนี้มีฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ไม่ใช่ทั้งวันพูดผิดแหมจะพูดไวไปไม่คิดเลยเรา <laughs> ฝนตกตอนค่ำๆเนาะตอนบ่ายโมงโอ้โหตกตอนบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่โมงเนาะตกแรงครับผมวันนี้ฝนตกแรงได้น้ำเลย อันนี้เดี๋ยวมาดูอันนี้คือตอที่เสียบแล้วเนาะ อันนี้ของคุณพี่จะส่งให้ในอีกน่าจะอาทิตย์หน้า อันนี้ผมจะใส่หลายสีจะเป็นคุณพี่จะชอบสีแดงเนาะแต่ว่าไม้คุณพี่ส่งมาสองต้น สองตอผมกลัวสีจะซ้ำกันเนาะก็จะใส่ให้ทุกสี อันนี้คือบัวชมพูอันนี้บัวชมพูบัวชมพูนี่ไม่ต้องห่วง อันนี้คือคือกิ่งเดียวเนาะอันนี้กิ่งเดียวของบัวชมพูนี่ บัวชมพูจะชอบออกดอกแบบนี้นะเป็นช่อใหญ่ดก ตัวนี้ก็ช่อใหญ่เหมือนกันตัวนี้จะกิ่งเดียวเหมือนกัน ตัวนี้เป็น อัศวิน อัศวินม่วงอันนี้คือดอกอ่อนอยู่เนาะดอกยังไม่บานเต็มที่ถ้าบานเต็มที่เขาจะมีจะเห็นเห็นสีม่วงเต็มที่สวยอันนี้ยัง ยังดอกใหม่อยู่ หากพูดผิดพูดไม่ถูกพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับผมเนาะหากฟังแล้วไม่ชัดเจนเนาะอันนี้ก็จะเสียบแฟนซีหลายหลายดอกเนาะหลายดอก ก็ตามนี้ครับผมเนาะไม้อันนี้คือไม้ไม้ที่เสียบแฟนซีก็จะประมาณนี้ คือไม้ต้นเดียวเราก็จะได้ ทุกๆสีทุกๆดอกไปเนาะ แต่อันนี้บานได้พร้อมกัน ไม้ สาเหตุที่บานได้พร้อมกันคือการเสียบไม้ผมจะเสียบไม่พร้อมกันคืออย่างนี้เนาะตัวอย่าง อันนี้ไม้คุณพี่เนาะอันนี้ผมเสียบอันนี้ไหมอันนี้ติดติด อันนี้ติดอันนี้ก็ยังอันนี้คือหมายถึงว่าที่ยังไม่ติด คือ เสียบไม้ไม้เขากิ่งเยอะเนาะกิ่งเยอะแล้วก็วันนี้จะเสียบ ไอ้สีนี้สีนี้อันนี้ จะเป็น ไอ้เพลงสุริยันอันนี้อาจจะเป็นอันนี้จะเป็นปทุมมา กิ่งนี้หัสดีอันนี้ขาวสีวนนท์มังกรทองอย่างนี้ แล้วก็วันต่อมาจะเป็นเปลวสุริยันจะเสียบตามไล่ๆขึ้นมา เพราะวันไหนที่ผมตัดเปลวสุริยันผมก็จะเอามาเสียบวันไหนที่ตัดมังกรทองก็จะมังกรทองมาเสียบ ไม้ก็เลยไม่ทันกันก็ประมาณนี้แต่ก็พยายามเร่งครับผมเร่งเร่งให้โตทันกันก็ผัด ไม่นานก็ ไม่นานไม่นานก็ไม่กี่วันเองที่ ตอนนี้เหมือนกันตอนนี้เหมือนกัน จะพูดติดโอ่งติดอ่าง <laughs> กี่หลายเนาะคนกี่หลายบ่พ่อครับผมเนาะเขียวก็ว่าแม่ว่าก็บ่ชัดบ่ชัดเนาะ ป้ายังเสือนอยากมักคุณสาวน้องคุณป่าเนาะเสือนเพิ่นอยากอยากมักสาวนะ ว่าก็มักไปสั่นดอกคุณป่าเนาะ ชอบเขาแต่เขาไม่แคร์เราหรอกไม่สนใจเราเนาะคุณป้าเนาะ เขาเห็นเราเป็นแค่อะไรล่ะ เป็นแค่อะไรก็ไม่รู้หรอกเขาไม่มองด้วยซ้ำไป เขายังว่าอยู่แก่แล้วไม่เจียมตัวไม่เจียมตัวไม่เจียมใจ แก่ไม่อยู่ส่วนแก่มายุ่งกับเขาทำไม โดนด่าทุกวันคุณป้า ไม่เป็นไรหรอกสักวันผมเองก็จะไปเองเนาะเราไม่แม่หรอกใครจะไป บังคับจิตใจเขาได้เนาะเขาไม่ชอบเราจะทำไงได้ แมนบอกคุณพี่ <laughs> แมนได้ดิผมว่าเนาะบอกความจริงกันนี่แล้วมีคุณพี่เนาะสั่งยากระตุ้นในการเร่งตากิ่งอันนี้คือเร่งตากิ่งนั่นดอกอันนี้เจี๊ยกเจี๊ยกเนี่ยจะหมดเนาะจะหมดชุดนั้นที่ผมผมสั่งเข้ามาแล้วผมไปซื้อเข้ามาให้เนี่ย อุตส่าห์ตากฝนไปทั้งวันเลยวันนี้ <laughs> ฝนตกขี่มอเตอร์ไซค์ไป จะหมดอันนี้จะเป็นจัมโบ้เจี๊ยบเจี๊ยบอันนี้จะมีราคาที่แพงขึ้นอันนี้คือจัมโบ้แต่ว่าผมก็จะ ให้ไปในราคาเท่าเดิม ก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งสั่งไว้ผมคิดราคาผิดด้วย คิดเยอะไปหน่อย <laughs> คิดเยอะไปหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาอะไรใส่ให้ไปด้วยเนาะคุณพี่เนาะ หาหาอะไร หาปุ๋ยจะเอาปุ๋ยดิบใส่ไปให้ด้วยเนาะ เพราะว่าคิดแพงไปมันก็น่าเกลียดไปเดี๋ยวจะว่าอะไรมันจะขายไปสร้างหอระฆังบ้านมันนึกไงวะ <laughs> ทำไมมันขายแพงจังโอ้ยคิดผิดจริงๆคุณพี่คิดผิดบางครั้งผมก็คิดราคาผิดด้วยเนาะ มันจะเซ่อๆเนาะจะเซ่อๆอันนี้คือการให้ตัวนี้จะได้ผลไหมอันนี้ฉีดไปครั้งหนึ่งอันนี้ฉีดไปครั้งหนึ่งครับผมฉีดไปครั้งหนึ่งเนาะ ได้ผลไหมก็ดีกว่าไม่ให้เนาะ <laughs> ถ้าเราพูดจริงๆเนาะ ถ้าไม่ให้นี่ก็ไม่ค่อยแตกให้จะแตกแค่กิ่งเดียวอันนี้เราให้ก็ได้สองมาบางบางครั้งก็ได้สองถึงสามสองสามอันนี้ก็ เจ็ดขีดเจ็ดวันครั้งหนึ่งด้วยสิบห้าวันครั้งหนึ่งครับผมเราตามตามเห็นสมควรตามว่าแสงแดดแรงไหม ขอย้ำบอกว่าฉีดตอนตอนฉีดตอนเย็นเด้อครับผมนะให้ฉีดตอนเย็นเด้อครับผมให้ฉีดตอนเย็นนะฉีดฉีดยากระตุ้นพวกนี้ให้ฉีดตอนเย็นครับผมนะ อย่าฉีดตอนเช้าครับผมแดดแรงครับแดดแรงมากช่วงนี้เนาะ อันนี้คือต้น กิ่งแม่ของเพชรบรรณาอันนี้ที่ผมฉีดกระตุ้นดอกกระตุ้นกิ่งไป ก็จะเยอะไปเนาะเยอะไป เราต้องเอาทิ้งด้วยอันนี้เห็นไหม แตกออกมาเต็มเลยอันนี้คือให้ให้ยาตัวนี้ฉีดไปอันนี้ฉีดบ่อยมากเลย แต่ว่าถ้าอย่างนี้แล้วงดการฉีดเลย ถ้าไม่งดเดี๋ยวไม่ได้ดูดอกเดี๋ยวจะไม่ได้ดูดอกเดี๋ยวดอกจะร่วง อันนี้คืองดแล้วนะผมงดแล้วไม่ฉีดแล้วอันนี้ผมให้ไปสามรอบเลยต้นนี้ อันนี้คือให้ไปสามรอบอันนี้ผมงดเรียบร้อยแล้ว รอให้ดอกเขาโตแล้วจะได้บานถ้าเราฉีดไปเดี๋ยวดอกร่วง ไม่ได้ดูดอกบานแน่นอน อันนี้เนาะเพชรบรรณาเนาะต้นอันนี้คือต้นลูกของเขา ต้นนั่นแหละอันนี้ต้นที่เกิดจากต้นแม่เนาะ อันนี้ขนาดยังยังเล็กไปอยู่เนาะผมยังไม่อยากจำหน่ายผมก็ จำหน่ายไปหลายต้นแล้วเนาะแต่ขอขอเอาไว้ก่อนเนาะหรือว่าท่านไหนอยากจะได้ก็ไม่เป็นไร คู่ละห้าร้อยพร้อมส่งอันนี้จะเล็กไปอยู่อันนี้คือ อันนี้คือต้นลูก ต้นลูกจะโตขึ้นมาจะจะเหมือนกันราคาอยู่ที่คู่ละห้าร้อยครับผม หากไม่ชอบใจต้นต้นแม่เนาะเพราะว่าจะเล็กไป เอาต้นลูกครับผมไปเลี้ยงเนาะ แล้วฟอร์มไม้ก็โอเคอยู่สวยเราก็อย่าเพิ่งไปฟันธงเราปรับแต่งได้ฟอร์มไม้ครับผมมาปรับแต่งได้ เราไปทำรากทำอะไรก็เดี๋ยว ไม้ขี้หรี่ขี้หรี่อย่างนี้เนาะมาด้วยไม้ขี้หรี่แบบนี้ซื้อมา ซื้อมาต้นขนาดนี้แหละใหญ่กว่านี้นิดนึงใหญ่กว่านี้นิดนึงในราคาแปดร้อยใหญ่กว่านี้นิดนึงเท่ากับขวดน้ำเนี่ยเท่านั้นเท่านั้นแหละแปดร้อย เจ้าของสวนขายให้แปดร้อยขี้หลีมั้งไม่ขายให้ถูก แล้วพอมาถึงบ้านตอนนี้มันต้องพูดถึง ใหญ่โตสวยงามอลังการที่สุดเลย สวยงามอลังการ คุณพี่ทักมาขอโทษด้วยเด้อ พอดีโทรศัพท์ผมมันปิดเน็ตไม่ได้เนาะเพราะโดนรถทับ ถ้าเราถ่ายอย่างนี้เราต้องปิดเน็ตก่อนครับผมปิดเน็ตแล้วก็จะไม่มีไลน์เข้ามาแทรกเนาะแต่ตัวนี้มันปิดเน็ตไม่ได้ ว่า หลุดจากกระเป๋าแล้วก็โดนรถทับเนาะผมใส่กระเป๋ากางเกงไปทำงาน ตกลงจากกระเป๋าขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็รถรถยนต์มาทับอีกทีนึง ดีครับผมยังขายได้เนาะยังใช้การได้ ก็ขอโทษด้วยที่มีอะไรแทรกเข้ามาเนาะ ก็ขอบคุณคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาทุก ๆ ท่านนะครับผม คืนนี้จะเข้าไปตอบในช่องให้สะใจเลย อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อคืนนี้เด้อแล้วจะตอบของเมื่อวานด้วยเด้อก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยคุณพี่คอมเมนต์มาด่ากันหน่อย เงาเงาไม่มีใครด่าที่ช่วงนี้ <laughs> ด่าอะไรก็ด่ามาเถอะ โอ้ยจะบ้าตาย โอเคโอเค พอแล้วพอแล้ว <laughs> ครับผมก็ขอบคุณที่สุดนะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามาติดตามเนาะขอบคุณที่เข้ามากด subscribe ให้ ก็ขอบคุณมากที่สุดครับผม ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับผม